พูดถึงการปฏิบัติ พวกเรานั้นก็หวังผล ในการปฏิบัติ คือความ ร่มเย็นของจิตใจ ในเบื้องต้น ตอนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติภาวนา จิตใจของเรามันก็วุ่นวาย มีแต่เรื่องตัวเรา ของเรา ในบางครั้งก็มีความกลัว อย่างมาก กลัวความแก่กลัวความเจ็บ กลัวความตาย กลัวความพลัดพราก ในบางครั้งเราก็มีอารมณ์โกรธ อย่างรุนแรง มีความพยาบาทคิดปองร้าย คิดมุ่งร้ายคิดเบียดเบียน เวลาโทสะมันจับหัวใจ เอาไม่อยู่เลย ไม่ได้มีการสำรวม กายสำรวมวาจา มีแต่ตัวเราของเรา อย่างเต็มกำลังของกิเลส มีความละโมบโลภมากก็ คุมไม่อยู่ มีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็น นั่นก็เป็นความ เหตุให้ทุกข์ในใจเกิดขึ้นนะ แต่ก็ไม่มีทางที่จะแก้ไขไม่รู้ แต่ก็ยังดีว่าธรรมชาติ ของความโลภความโกรธความหลงเนี่ย ก็มีสภาวะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราก็มีพอหายใจได้ ปลอดโปร่งบ้าง มีเวลาพักผ่อนมันก็ ระงับดับลงไปบ้าง แต่ก็ถึงอย่างนั้นก็อาจจะฝัน ขึ้นมา เช่น มีคนตามฆ่าเราบ้าง อะไรอย่างนี้ก็มีนะ ถ้าจิตใจได้ขาดเมตตากรุณานะ มันก็ต้องมาฝึกจิต เมื่อเห็นโทษเมื่อรู้จัก ประโยชน์ ของการฝึกจิต นั่นก็เริ่มที่จะ เห็นความสำคัญของศีลและธรรม เห็นความสำคัญของศีลห้า เห็นความสำคัญของการ เสียสละการให้ทานทำบุญ ศาสนาพุทธเราก็จะสอนให้ใส่บาตรทำบุญ ช่วยเหลือสังคม อย่างยามนี้ก็เป็นยามที่คนทั้งหลาย ทุกข์ยากลำบาก เราก็ ช่วยกันเสียสละตามกำลัง ไม่เบียดเบียน ตัวเรา แต่เราก็พร้อมที่จะให้ เพื่อที่จะละ ให้เพื่อที่จะละ ละอะไร ละความโลภ เมื่อเราให้แล้วสิ่งที่ได้ คือใจ เห็นว่าทรัพย์ข้างนอกมันไม่จีรังยั่งยืน แต่เราได้ให้แล้วเราก็มีความสุข โดยอาจจะไม่ได้คิดว่าจะให้กับ คนนั้นเราจะได้อานิสงส์อะไรอย่างไรเพียงแต่ว่า เขามีความทุกข์เราก็ช่วยเหลือให้ด้วยความเมตตากรุณา แล้วมีกำลังมากกว่านั้นเราก็จะอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ตามกำลังของเรา ให้พระสงฆ์อยู่ได้ เพื่อท่านจะได้มุ่งปฏิบัติ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียนในพระวินัยพระสูตร หรือปฏิบัติวิปัสสนาให้เห็นธรรม จะได้นำธรรมะ มาสอนบอกต่อ กับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายต่อไปเป็นการสืบต่ออายุของพระศาสนา เมื่อเราปฏิบัติเช่นนี้มีการสำรวมกายวาจาใจได้เป็นอย่างดี เพราะความเห็นทุกข์เห็นโทษของใจที่มันวุ่นวาย ทำไมว่าใจนี้เป็นของเรา ทำไมเราบังคับไม่ได้ เราไม่อยากคิด ไม่อยากนึกไม่อยากปรุงแต่ง ทำไมเราห้ามใจเราไม่ได้ มันเกิดคำถาม ก็ต้องการคำตอบ คือเรายังไม่ได้ฝึกใจนั่นเอง พระพุทธเจ้าบอกจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมจะนำความสุขมาให้ ถ้าจิตที่ไม่ได้ฝึก เขาก็ถูกกิเลสครอบงำก็วิ่งไปตามอารมณ์ เพราะเข้าใจว่ามีตัวเราของเรา คราวนี้ก็ต้องมาฝึกจิต แล้วจิตนี้คืออะไร จิตนี้ก็เป็นธาตุที่รับรู้อารมณ์ทั้งหลาย แต่เมื่อรู้แล้ว จิตก็ไปมีความยึดมั่นถือมั่น จิตไม่เป็นอิสระไม่ปลอดโปร่ง เราต้องมาฝึก เมื่อก่อนนั้นถ้าเราไม่ได้ฝึก ความโลภมาจิตก็โลภไปด้วย ความโกรธ อารมณ์ที่ตั้งแห่งความโกรธจิตก็โกรธด้วยแล้วก็รุนแรงด้วย จิตก็หลงไปยึดถือตัวเราของเรา ลืมแก่ลืมเจ็บลืมตายไปหมดแล้วล่ะ อันนี้เมื่อเรามาฝึกเราเห็นละ เห็นจิตใจที่มันกระเพื่อม จิตใจที่มันไหว เราก็เลยมาฝึกสมาธิ ซึ่งเบื้องต้นมันก็ยากลำบาก แต่ถ้าเราหมั่นเพียรพยายาม เราจะทำได้ ไอ้ที่ว่ายากเนี่ยเพราะเรายังไม่ได้ฝึก ถ้าถึงการถึงเวลาแล้วเราจะทำได้ทำได้ดีด้วยถ้าเราตั้งใจ ตรงนี้แหละไอ้ที่เรียกว่า คนเราจะแตกต่างกันก็ด้วยบารมี บางคนตั้งใจทำแล้วก็ทำได้ดี มีวินัยมีระเบียบ ตั้งใจดี แต่บางคนนั่นก็ทำบ้างหยุดไปบ้าง หรือไม่รู้จักหนทางก็อาจจะหลงไป ไม่มีผู้ที่รู้แนะนำจะหลงไป ฉะนั้นผู้ที่จะแนะนำเรา ให้เข้าใจก็ต้องเป็นผู้ที่รู้เพื่อว่ามีไปประสบการณ์ผ่านมาแล้ว ในเรื่องของจิต อันนี้แหละก็ จะทำให้เราไม่หลงทางนั่นการศึกษา อยู่กับครูบาอาจารย์นี่สำคัญที่ผมไป ศึกษาอยู่กับหลวงปู่ชานี่ เพิ่งเป็นเพิ่งตายกับท่าน ทำตามคำแนะนำของท่าน ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากทีเดียว เพราะเราก็เคยรู้แล้วมาก่อนเหมือนกันว่า สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง นะ แตกสลายจิตใจมันว่าง มันเกิดไปตี3 วัน 3 คืนมันก็เคยมาแล้ว เราก็อยากจะได้สภาพนั้นกลับมาอีก ก็พยายามตามหา พยายาม ปฏิบัติ จนวันหนึ่งมันก็กลับมา มีปิติมีความสุขอยู่ได้เป็นเดือน แต่แล้วสภาวะอย่างนี้มันก็เป็นอนิจจังเหมือนกัน เราก็เข้าใจว่าเพราะมีการงานมาก จิตเราถึงเป็นอย่างนั้น แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นสภาวะ ซึ่งเมื่อมัน สงบเต็มที่แล้วมันก็ถอยมา เราก็ต้องทำอีกเพื่อให้ความสงบมันมากขึ้น ฉะนั้นบางคนนักปฏิบัติก็อาจจะเข้าใจว่าก่อนจะบวช และก่อนที่เราจะมาภาวนาเต็มที่แล้วก็เคยผ่าน ปิติสุขมาแล้วทำไมตอนนี้ผมไม่ได้ความวุ่นวาย ก็ต้องใจเย็นๆพยายามอีก ในที่สุดแล้วเราก็จะเข้าสู่สมาธิได้ มีปิติมีความสุขสงบใจว่าง เห็นรูปเห็นนามเป็นสมมุติใจกับวิมุตติ เมื่อใจวิมุตติแล้วมันอัศจรรย์นั่นแหละ มันจะมีความรู้ อย่างเมื่อก่อนเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ทางตะวันออกแต่จิตก็บอกมันไม่ใช่ นะพระอาทิตย์ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ตกอะไรละ โลกมันหมุนไปทางหาก นี่มันจะกลับมารู้เป็นความรู้ของจิต แต่ไม่ใช่ความรู้จากสมมติที่เราศึกษาเราเรียนวิทยาศาสตร์ มันจิตมันจะกลับเข้ามา รู้ตามความเป็นจริง ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนมันก็รู้ขึ้นมาเป็นวิมุตตินั่นแหละ ไม่มีผู้หญิงผู้ชาย ชื่ออะไรทั้งหลายก็สมมติหมดอ่ะ มันจะมีความรู้ขึ้นมา ก็สรุปลงว่าเห็นว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยตรงเนี้ย ที่ว่าเป็นวิปัสสนาถ้าเราเห็นชัดก็เห็นธรรม เราก็ต้องหมั่นเพียรพยายาม ให้การเสียสละในเบื้องต้นเนี่ยอย่าเห็นว่าเล็กน้อยนะ เมื่อเราทำได้เรามีการแบ่งปัน มันจะมากขึ้นจนความรู้สึกของเรามัน รู้สึกขึ้นมาว่าถ้าเรามีทรัพย์จะเก็บไว้ไหมเราจะเก็บไว้เพื่ออะไร เราจะรู้ว่าเราก็อยากจะทำบุญ ถวายทานเราจะเสียสละเพราะเห็นว่ามันเป็นของที่ไม่จีรังยั่งยืนนะ เนี่ย ตรงนี้ เราจะเข้าใจได้อย่าง ชัดเจนชัดแจ้ง ทีเดียว เราก็จะพัฒนาต่อไปในเรื่องของศีลพยายามอดทนบางครั้งมีความโกรธ จะมีความโลภความหลงแต่อดทนไว้เนี่ย ความอดทนเป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์นักพรตของพระ ของโยมที่ปฏิบัติก็เป็นพระเหมือนกันฝึกหัด บางทีสติสมาธิขั้นสูงยังไม่มีละมีสติสมาธิขั้นอดทนก่อน อดให้ได้ทนให้ได้ ข่มจิตข่มใจให้ได้ อันนี้จะเป็นหนทางที่เราจะ ให้ความสงบทางจิตใจ จนจิตของเรามันสงบได้นะถ้ายังมีปัญญาอันนั้นไม่ยากละ นะเห็นชัดเรื่องของสมมติเนี่ยมันก็ว่างเห็นกายว่างรูปว่าง แต่ในบางครั้งมีสมาธิดีๆเนี่ยออกจากสมาธิมาแล้วมันว่างไปทั้งโลกนี่แหละ มองไปทางไหนมันไม่มีติดอยู่ในจิตใจเลยมันว่างไปหมด อันนั้นสมาธิขั้นที่มัน ลึกซึ้งละ มันจะเกิดขึ้นได้ให้เราตั้งใจ พยายาม ต่อไปก็ฟัง เป็นภาคภาษาอังกฤษ